เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องนิวมาหว่านข้าวหว่านกล้าป้าลุงเอ้ยเนาะ โอ้ แช่ข้าวปลูกไว้ 2-3 มื้อแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ตั้งแต่มื้อฝนตก
ป้า
ข้าวก็กำลังแตกพี่น้องเอ้ย กำลังแตกกำลังงามเนาะ พอดีหว่าน แช่ 2 มื้อ 3 มื้อ
มันอยู่ในกระสอบ
โดย อยู่ในกระสอบป้าลุง
แล้วก็ให้เฮ็ดให้มันฮ้อนเนาะ งอกมันออก
โดย เฮาเอาขึ้นจากน้ำมื้อนั้นแหละเนาะที่ว่าแม่น้องนิวแช่มื้อนั้นแหละ
โอ้ เหี่ยเลย โดย
คืออันนี้
อึบ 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 อึบ
พ่อบุญไกเฮ็ดตะกร้าดูดน้ำไว้ให้แล้วก็ไปป้าลุงเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีเวียก เฮาอยู่เฮาก็เฮ็ด
วินอย่าเฮ็ด
เฮ็ดให้นำ ลุงเพิ่นมาไถนำ เพิ่นมาคาดมาไถให้ นี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องนิวสองตาเลยมื้อนี้ เหมาเลยมื้อนี้ เอาวินเนอร์ โอ้ย
ตานั่น แล้วก็ตานี่ ว่าตรงนี้
เฮ้ย อย่าเฮ็ดนะ อย่าดิ้นของแม่เด้อ เด้อ อยู่นำเชอไป อยู่นำเชอไปลูกไป
ตำเชอมาดิ เชอริน มาสบายดีป้าลุงแน่
ป๊อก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 นำเชอ โอ้ย ไปได้ลิ้นรถลิ้นล่างเลยบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ
พี่ ลงเนยกัน
แดดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเวลาตอนเที่ยง จากที่ว่าลุงเพิ่นคาดเพิ่นไถไว้ให้ แล้วก็แม่น้องนิวลงมาหว่านบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ สองตาพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวมื้อนี้เนาะ ทั้งแดดทั้งฮ้อน เอ้า พี่น้องเอ้ย แดดแฮงมื้อนี้ อ่ะ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีป้าลุง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับแม่น้องนิวคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้ เพิ่มเติมก็คือตากแดดหน้าไหม้หน้าแห้มพี่น้องเอ้ย
หน้าดำหมดเลยนี่ค่ะ อันแข่งแดด
หน้าแดหน้าดำหมดเลย หว่านหากันแล้ว ตาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นตาที่สองบาดนี้ อีกยังส่ำนี้เลยเนาะ จักหน่อย ไป เอ้ยนิว
ไป
วิน ถ่าเด้อลูกเด้อ
อยู่ถามเชอเด้อ
ถ่าเชอเด้อ อ่านกุ๊บแม่เบิ่ง เอากุ๊บมาก่อน กุ๊บกุ๊บกุ๊บ เอากุ๊บ เอากุ๊บ
แม่อินก่อนไปลง
อ้าย อยู่ห่มคือเย็นเนาะ ออกแดดคือฮ้อนอันนี้ มา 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 มา
ลงมาพี่
อย่ามาเลยลูก ไปนำเชอพุ่นลูกหล่ะ ไปขี่ตึกๆ ไปลูกไป ไปขี่ตึกๆ ไป ไป ไปตึกๆ ไป ไปตึกๆ ไป
น้องวินเนอร์ก็มานำปะลุงเลย
ไป ญาติลุงแหละ ตึกแหละ
อู้ ฮ้อนแดดซะปะลุงเอ้ย อันนี้สวนแม่อินหว่านแล้วปะลุงเอ้ย หว่านพร้อมได้เมื่อกี้นี้เนาะปะลุงเอ้ย นี่กะบ่แม่นหญ้าเนาะ อันนี้คือข้าว ข้าวหว่านสองตาแล้วอีกสองตาเป็นสี่ตาแล้วปะลุงเอ้ย ตัวนี้หว่านแล้ว หว่านแล้วบ่นี่แม่อิน นี่อ๋อยังเหลือฝักนี่ปลาลุงเลย โอ้ อันนี้กะสิหว่านพร้อม อัน บ่าวซอนเพิ่นไทยให้แผลปลาลุงเลย ไก่ยาวแล้ว
ยกมาข้างหน้าเลยล่ะ นี่มันเป็นมือกล้องให้กันปลาลุงเลยเนาะ เดี๋ยวจะได้แต่ละขั้นตอนปลาลุงเอ้ยเนาะ ต้องไปไกลไปไหนก็ได้ล่ะ เพราะว่า กล้องมันไกลเด้ ใกล้ๆเอาก็ได้ ฮ้อนแดดบุยทุ่งพี่น้องจักทีจักค่ะ หวานลงตะกร้าเลยก็พอ หวานลงให้มันเด้อพอ ทีจักห่างเด้อบาทนี่ เพื่อย่อยเข้าตาก็พอแห้ง เป็นพุ่งฮ้อนแดด กำลังตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามื้อเช้านี่ดูดน้ำตอนเช้าพี่น้อง ก็เพื่อเฮ็ดแล้วแล้วก็เพื่อถ้ามัน พักแล้วเฮาจังมาบ้า พอดีเที่ยงพี่น้องเนาะถ้าสิเฮ็ดตอนแลงก็ คือเก่าพี่น้องแดดคือเก่าเฮาต้องได้ดูดน้ำแต่ซ้ำนี่เลยก็เพื่อมื้อแลงจังได้หว่านพี่น้องเนาะก็ซ้ำเก่ามื้อเช้านี่เพิ่นบุญเพิ่นก็เลยดูดน้ำไว้ให้ จังไปเวียกพี่น้อง ดีให้โทรให้ลุงเพิ่นมาเฮ็ดให้ หาลุงเพิ่นมาเฮ็ดให้นำ เพิ่นขบุญกับข้าวเนาะพี่น้อง เวียกไผเวียกมัน นั่นก็มีเวียกทางนี้ก็มีเวียกเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดไปพี่น้องเนาะ ถ้าที่เราทางลุงเพิ่นก็มาขาดมาไถให้แล้วก็ อย่างนี้มีแต่ว่านพี่น้อง บ่นั่นปานใดบ่ยากปานใด วินเนอร์ก็อยู่กับเอ้ยเซอร์เธอมาเล่นน้ำ
โยม
พอซื้อหมักสไลเดอร์มาให้ปะลุงเลย
อยู่บนมือเลยวันนี้คุ้มเลย
ซื้อมาให้แล้วก็ยังพากันลงมาแม่คือเก่า โอ้ยนี่ พากันลงมาอยู่แม่คือเก่า เพิ่นก็ใกล้สิออกลงมาก็ให้เพิ่นอยู่ห่มพี่น้องเนาะอยู่ห่มม่วง อยู่ห่มม่วงค่ะ บ่ได้ให้เพิ่นตากแดด ห่อนห่อนปะลุงเอ้ยว่าฝนสิตกแช่เข่าไว้ ลุงเพิ่นเนาะท่ะ มาวินกันนะ จักทีจักห่างพี่น้องเอ้ยโอ้ยหุ่งในกะแม่น ฮ้อนแดด
น้ำลายก็แม่น
<laughs> เนาะเออเนี่ย
โดย
สบายดีป้าลุงแน่ล่ะ
สบายดีเด้อป้าลุงมื้อนี้ก็เปิดภาพเปิดคลิปออกมากะ พบพ่อกับตากาอีกแล้วเนาะวานกะ
โดยอยู่น้ำไห้น้ำหน้า พี่น้องเอ้ยฮอดยำไห้ยำหน้าเลยเนาะเอ้ยเนี่ย
เลย
ยำไห้ยำหน้าเด้อก็มีเห็นแต่อยู่ให้กลางไห้กลางหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เข้าสู่ฤดูกาลทำไห้ทำนาเนาะ ฤดูกาลนี้ไทยเฮ็ดนาแล้วหลังสุภานะสู่ดินแล้วพี่น้องเลย เพื่อจะได้กินเนาะมันง่ายๆโอ้แดดกล้าดีเนาะไอ้นิ้วเนาะ
โอ้ย
ตอนเที่ยงเลยพี่น้อง มาได้ก็สิขึ้นกินข้าวหากินข้าวกินน้ำพี่น้องแม่นิ้วก็ได้
แห่หมดแล้วน้องนิวนี่
แดดเนาะ
ปูนทางกลางปูไม่ยิน
หน่อยก็แล้วแล้ว
หอบไก่หอดนี่แหละนะปะลุงเอ้ย
มือกล้องเขาก็ฮอดบาด พึกพึกพึกลงแล้วบาดเนาะ
พอนี่ก็ แม่ตาม
เลย หน้าปีนี้ก็สิยากแน่พี่น้องเนาะแขกเพิ่นบ่ได้อยู่นะคะ กล่าวยังว่าพวกแขก เฮ็ดกับพวกแขกพี่น้องแม่นิว เฮ็ดนากับพวกแขก ปีนี้ยากแน่เนาะไอ้นี่
โดย
พึกๆลงแต่พ่อ
ย่านแต่มันทีโพด
โอ้ยแค่นั้นมันทีแบบ เผื่อไก่กากิน
เออ
เพราะว่าเผาไก่เด้อแบบนี้เด้อ
สองตาโหดู
แต่คันว่ามันยาวได้ก็ไข่ดอกพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้เผาไก่ปานใด ชอบเบิ่งแต่งัว
นี่ ให้นี่กับให้นั่นสองอันสองให้นั่นกับอันนี้แหละจังห่วง เขาว่างัวมันกินนี่บ่แม่นห้ามดอกเพิ่นเว้ยงัวมันกินนี่ เวลาเพิ่นดำแล้วดิเวลาเพิ่นก้ายาวนี่เฮากะ อัน มันกะแล้วแล้วนานเนาะเพิ่น ไป
ยังอีกพี่น้องเนาะอีกสักสองตาสามตา เบิดแล้วก็ลุงเลยเนาะได้เลย อันนี้เพิ่นฮ้อนแดด มือกล้องเฮาก็ได้
สบายดีเทื่อหนึงเด้อป้าลุง
โดย แบบลูกพี่น้องเลยแข่งแดดแข่งใน จับกล้องให้แม่ แดดดีพี่น้องเลยแดดดีอันนี้
ปัดมือว่างบดเนาะป้าลุงเลย ปัดมือ
แหมหน้าฮ้อนวีวี
ไทยปัดมือเพิ่นมาถ่ายแล้วโอ้ยแดดทำป้าลุงเลย
โดย ว่าฝนที่ตกก็บ่ตกป่าลุงเอ้ยดูดน้ำใส่น้ำแตง ดูดน้ำแตงใส่ พอแหละบาดนี้เนาะ อ้าวมะม่วงนี่เอาไหม ดิกนี่มากนี่ลูก
ในนี้สั่นตรงผมขึ้น
ตัวสั้นบ่น่ะพูน่ะมานั่นกะโอ้เก็บไว้ แหงเชื่อเมื่อตอนป่าเนาะเชื่อเนาะ เอ้ยตาดำมาดินน้ำน่องมันนี่สบายดีป่ะลุงไงลูก โอ้ย คนสวยนี่ คนสวยลงมาดินน้ำน่อง ไห้ รีบบอกนะ ได้จะให้ลุงสั้นให้เด้อ ยังบ่เบิดได้นี่เนาะยังหลายเติบอยู่ม่วงกะ ฮอนฮอน เจ้า โอ้ ไปใช้วินน่ะ ฮะ ไอ้ปวกบ่ ไอ้ปวกกับลุงบ่ วินเนอร์ไปเอาไอ้ปวกบ่วิน บายบาย บายบาย ไอ้ปวกกับลุงเด้อ ไป เมื่อไป เมื่อตุ้ยเด้อ เมื่อขี่หมักตะลูดไปลูกไป <laughs> ให้ลุงอยู่เมื่อเลยป้าลุงเลย ไปลูกไป เออ ไปบ่นี่กะ บ่เมื่อบ่เมื่อขี่หมักตะลูดไป ไปพากันเมื่อไปนิ้วไป พาน้องเมื่อไปลูกมันหอนแดด แม่แล้วนี่แม่ก็เมื่อแล้ว คือบอกขี่เอารถน่ะ อีกสองตาพี่น้องเนาะสองตาก็แล้วแล้วแมวนิ้วก็ได้ พาเมื่อยุนตุ้ยเด้อนางเด้อ เออไปซื้อขนมกับมันอันบดก่อน แดดบดก่อนด้วย แดดบดจังพากันไปซื้อดอกอย่าพาไปเด้อมันแดดเด้อเด้อ เออเออพาน้องเมื่อดิหมองตะลูดถ่าด้วย ได้ยังไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อเบิ่แล้วบัดนี้ แม่น้องนิวก็สิลงวานอีกก่อนปะลุงเอ้ยเนาะ แหมหน้าพี่น้องเอ้ยหน้าเละหน้าลำฮ้อนรุดๆหน้าแม่น้องนิวก็ได้ข้าฟ้าขึ้นเต็มเลยปะลุงเอ้ยเนาะ แห้งแดดแห้งลำแห้งดำเข้าปะลุงเอ้ย ฮ้อนยามหายยามนาว่ะมาเลย หน้ากะเดะดำแล้วบัดนี้ปะลุงเอ้ยเนาะ แหลกเละตากนายพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่ได้เฮ็ดกะบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้ อดเอาพี่น้องเอ้ยแมงนิ้วกะ ยากพี่น้องเอ้ย ยากหลายแต่ว่า คันเฮาบ่เฮ็ดกะบ่ได้กินป้าลุงเอ้ยเนาะ เฮ็ดไปซ้ำนี่แหละเนาะซ้ำเฮาเฮ็ดได้ป้าลุงเอ้ย ก็อีกอย่างเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดทอ อันทางนี้แล้วก็ทางนั้นเฮาก็หว่านเอาแล้วเนาะทางนาลุงจันทร์ ก็คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย ตามกำลังแฮงเฮาได้ เฮ็ดได้ เมื่อยแล้วก็เซาพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นของเฮาเองบ่ได้ เฮ็ดของหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้ พี่น้องเอ้ยแดดอีกก็เดีย ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยหาลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวก็หาลุงเพิ่นมาคาดมาไถให้ แล้วแหละบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะเป็นสุดท้ายแล้วคือสิพอแหละส่ำนี้ก็ พอบ่พอก็แม่นลำเบิดกานี่ก็สิพอแหละบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะเพราะว่าได้ สี่ตาแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ตาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเขียวๆนะก็แม่นก้าแม่น้องนิว อีก จักทิศสองทิศพู้นแหละเนาะประมาณท้ายเดือนพุ่นบ่หรือในใด มีน้ำมีในก็สิคอยดำไปพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวก็ได้ ตามที่เฮายากเนาะเฮ็ดทำเฮายาก เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดทำเฮาเฮ็ดได้ ในสี่ตาแล้วกะก็คิดว่าสิพออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคือสิพออยู่ดอก แต่เก่ากะสี่ตาห้าตาเฮาเฮ็ดกันเนาะแต่เก่ากะเพื่อทั้งนั้นนำ ปีนี้ทั้งนั้นเฮาว่านเอาพี่น้องเอ้ย <sighs> โอ้หน้าหว่านแมงนิ้วก็ออกบ่ได้พี่พูดเนาะโอ้เขียวชอุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย แมงนิ้วหากระลงใส่พุย ก็ได้2-3มื้อเนาะที่ว่าแมงนิ้วลงไป ก็งามเติบแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะปีนี้ จักสิได้หลายหลายหน่อยส่ำใดเนาะ หน้าพุ่นกับหน้าหวานกับแมงนิ้วก็หาลุงเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮ็ดให้ นี่ก็แมงนิ้วหวานนำกันกับลุงเพิ่น ให้ลุงเพิ่นมาคาดมาไถให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดซ้ำนี่แหละเนาะ ก็งามเติบแล้วป้าลุงเอ้ย แล้วก็มีน้ำมีในก็สิคอยดำทั้งนี้แหละเนาะทั้งโน้นทั้งอันนี้เฮา นี่ก็หว่านได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแมงนิ้วหว่านได้แล้วตาหนึ่ง ตากะ แล้วก็ยังอีกน้อยหนึงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอีกตาหนึงแมงนิ้วหว่านแล้วก็สิมาหากินข้าวกินน้ำบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ป้าหากะสิเห็นบด พี่น้องเอ้ย หากะสิเห็นบดนี่ บดคาเดียอะไรก็แดดมาอีกป้าลุงเอ้ยเนาะ ผู้ค่ะน้องวินเพิ่นก็เมื่อท่านำแม่ตุ้ยแล้วป้าลุงเอ้ย ลมพัดเย็นเด้เนาะนี่ พี่น้อง น้ำกว้างอยู่เพิ่นก็นาใกล้กันก็แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดำพี่น้องกะเพิ่นทันได้ยาว ทางนี้ก็มีแต่คนเฮ็ดหน้าว่านพี่น้องเนาะเฮ็ดหน้าว่านหลายหลายแถวเลาะขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดหน้าว่านเบิดทุกคน แล้วก็จงไว้ดำน้ำแน่เนาะทางไหนนู่นเนี่ยก็จงไว้ดำ ว่านน้ำ พี่น้อง ลมพัดเย็นเด้เนาะอยู่ห่มม่วงพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่เตียงอยู่ห่มม่วง นั่งเศร้าไปน้ำ ว่านน้ำพี่น้องเอ้ย นั่งกินมะม่วงน้ำ มีแห้งแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ นางเผาตะกร้าก็มีหมกม่วงให้กินพี่น้องเอ้ย คือสิไข่ ก็ไข่อยู่เนาะ ถ้าเก็บมะม่วงหล่น ไปใส่ปลาลุงเลยเนาะแมงนิวกะ สีลงไปว่านข้าวอีกก่อนปลาลุงเลยเนาะยังอีกสองตาสามตากะสิเบิดแหละเนาะ ว่านอีกไห้นี่พี่น้องเอ้ยกะ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำอะไรทั้งแม่น้องนิวก็ได้ ตอนนี้ก็มัน เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จักโมงแล้วโอ้ยสิบ่ายโมงเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ายโมงยัง 12:55เลยเนาะ พอดีกินไปกินข้าวกินน้ำบาดนี้ แล้วก็สิมานั่งเผาตะกร้าบาดนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ เพราะว่ายันงัวแล้วก็ยันไก่นกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหน้าไก่บ้านแล้วก็มีนก ก็เลยต้องได้มานั่งเผา ไปใส่ปลาลุงเอ้ยเนาะแมงนิวก็สิได้ขอลำลาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย หว่านอีกเบิดนี้แมงนิวก็ย่าเนาะ พอแล้วแหละปีนี้บัดนี้ปีหน้าพุ่นแหละสิหว่านกล้าใหม่ปลาลุงเอ้ยเนาะ ไปซะปลาลุงเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงนิวก็สิได้ขอลำลาแล้วเด้อปลาลุงเอ้ยเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าปลาลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นาแหละนาลำเข้าผาเต็มพี่น้องเอ้ยแมงนิ้วก็ได้ จังใดก็ สู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจแมงนิ้วเลยเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย